สวัสดีครับ ผมแบงค์ IToYou Channel นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวมานานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมสั่งของมาชิ้นหนึ่ง สั่งมาจาก Shopee นี่เอง นี่เลย มาแล้วครับ ชึบ ก็ราคาที่เบ็ดเสร็จมาทั้งหมดก็ หกร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ว้าว ดูข้างในครับ แพ็คมาอย่างดีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาบอกรุ่นมันก่อนดีกว่าว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นของยี่ห้อ Xiaomi นะครับ ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นราคาถูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีอันนี้นะครับ สี สีเกรย์ เครื่องดูดฝุ่นก็จะเป็นแบบนี้เลย ปุ่มกดจะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการเอากระบอกที่เก็บพวกเศษฝุ่นอะไรนะครับ นี่กดตรงนี้ทีเดียว กดมันไปเลยนะ กดปุ๊บเราก็ดันลงมาปุ๊บนี่เราก็แกะออกมาได้แล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง ก็น่าจะเป็นพวกไส้กรองนะ นี่เป็นไส้กรอง ไส้กรองแล้วก็ที่เก็บพวกเศษฝุ่น เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ไหมเอ่ย น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาดูแหล่งในการซื้อมาเปลี่ยน ใส่เข้าไปเหมือนเดิม โอเค ยัดไปเลยมาดูอันนี้ต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าด้ามต่อ เดี๋ยวผมลองต่อให้ดูนะฮะ ต่อก็น่าจะแบบว่ากดลงไปเลยได้นะ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว ไปดูหัวต่อมันดีกว่า ก็จะมีหนึ่งนี่หัวแปรง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นหัวที่เอาไว้ดูดตามซอกเล็กๆ นี่นะครับ สองอันแล้วแล้วก็หัวที่ใช้สำหรับดูดพื้นนะครับ เอาไว้ดูดพื้น มันจะดูดได้ไหมเนี่ย ก็น่าจะได้แหละ เดี๋ยวผมต้องเอาไปลองดูด ก็ถอด ถอดด้ามก็มันจะมีล็อกตรงนี้นะคะ ก็ปลดล็อกออกมา นี่ด้ามปืน ผมจะใช้แค่เนี้ย ใช้ตัวเล็กแค่เนี้ย แล้วก็เอาด้ามนี้ใส่ไว้ดีกว่า อันนี้น่าจะใช้ง่ายสุดแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะ เออ ผมลืมบอกสายไฟเลย สายไฟก็ ยาวประมาณกี่เมตร เดี๋ยวผมแกะดูก่อน จากช่างไฟฟ้าที่ผมเรียนมานะครับ ผมก็จะวัดประมาณนี้ หนึ่งเมตร
สองเมตร โอ้ยสายพันกันแล้วสามเมตร สี่เมตร ห้าเมตร หกเมตร เจ็ดเมตร แปดเมตรอ้าวสายมันยาวแค่สายยาวแปดเมตรก็ถือว่ายาว
เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นเสียบไฟบ้านนะ โอ้ย มีแปะมาให้ด้วย พร้อมไปใช้งานแล้ว เดี๋ยวผมจะไปรีวิวใช้งานให้ดูดีกว่า
ขนแมวเยอะมาก ผมขอดูก่อนนะครับ ดูขนแมวมันดิขนแมว
ว้าว ก็ดูดิครับ เต็มแล้วอ่ะ ดูดิ เต็มกระบอกแล้วอ่ะ ใกล้เต็มแล้ว เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวดูนะครับ เดี๋ยวเราผมจะลองเอาหัวนี้มาดูมั่ง โอเค
โอ้ยหัวนี้ก็ดูดแรงมากเลย ดูดิ ดูดโคตรแรงเลย ดูดแรงมากเลยครับ
โอเค พอแค่นี้ก่อนมันจะเต็มแล้ว เดี๋ยวลองกับเจ้าตัวนี้ดูนะฮะ ผมก็จะ ตามจริงอันนี้มันเอาไว้ถู เอามันเอาไว้ดูดกับพื้นนะไอ้ตัวนี้
ดูดิ ดูดแรงมากเลยขนาดใช้นี่ดูดยังดูดแรงเลย โอเค
เดี๋ยวลองแกะมาดูกันดีกว่า ดู ว้าว ข้างใน วิธีการถอดเราก็เอาถอด ถอดเราก็เอาไปทิ้งนั่นเนี่ย เห็นไหม เต็มเลย คราบอะไรเต็มเลย ถอดแล้วเราก็เอาไปทิ้ง แล้วเราก็ทำความสะอาด ถือว่า แจ่มมากเลยครับ ราคาแค่หกร้อยกว่าบาทเองนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปใช้งานจริงดูว่ามันจะดีไหม แต่สำหรับผมแล้วที่ลองทดลองใช้วันนี้ก็ถือว่าสุดอะครับ ก็คือว่าคุ้มราคานะ หกร้อยกว่าบาท ใช้งานทั่วไปไม่หนักมากก็คือดูด ภายในห้องเราเนี่ยแหละ ถือว่าตอบโจทย์ครับ หกร้อยกว่าบาทเอง ตอบโจทย์มาก เยี่ยม คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นคลิปรีวิว นานๆทีผมจะมารีวิวก็จะเขินกล้องนะครับ ตอนนี้ผมยังรู้สึกเขินกล้องอยู่เลย ก็คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย